สวัสดีค่ะนักเรียน เราพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องดวงดาวจบไปแล้วนะคะ นักเรียนได้กลับไปดูทบทวนเรื่องต่างๆที่เราผ่านมาแล้วไหมคะ วันนี้คุณครูจะขอทบทวนเรื่องของเล่นนะคะ สิ่งของต่างๆที่เรานำมาใช้เล่นนะคะ เราเรียกว่าของเล่นนะคะ ของเล่นทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน มีความสุข ทำให้เราเกิดจินตนาการนะคะ เช่น ตัวต่อ จิ๊กซอว์ ตุ๊กตาหุ่นยนต์ ลูกฟุตบอลเป็นต้นนะคะ วัสดุที่ใช้ทำของเล่นนะคะนักเรียนเรามาดูกันนะคะ ข้อแรกทำจากผ้านะคะ เรานำผ้ามาทำตุ๊กตาเนื่องจากผ้ามีความอ่อนนุ่มนะคะ นักเรียนหลายๆคนคงจะมีตุ๊กตาไว้ข้างตัวเวลานอนหลายๆตัวเลยนะคะ ข้อ 2 ทำจากยาง เราจะนำยางเนี่ยนะคะ มาทำลูกโป่งนะคะ จะเห็นว่าเวลามีคนมาขายลูกโป่งเด็กๆจะชอบมาก เหตุที่เราชอบเล่นลูกโป่งเนื่องจากมันมีความยืดหยุ่น เมื่อเรากดแล้วมันก็จะอ่อนนุ่มตามมือของเรานะคะ มีสีสันสวยงาม ข้อ 3 ทำจากพลาสติกนะคะ เช่นตัวต่อนะคะ เพราะว่าพลาสติกมีความคงทน มีความเหนียว ข้อ 4 ทำจากโลหะนะคะ เช่นหุ่นยนต์นะคะ เพราะว่ามีความสวยงามมันวาวนะคะ อันที่ 5 ทำจากไม้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเราจะนำไม้มาทำไม้โยก บางบ้านอาจจะมีไม้โยกที่ทำจากพลาสติกนะคะ ก็ให้ความเพลิดเพลินได้เช่นเดียวกันนะคะ การที่นำไม้มาทำไม้โยกเพราะว่ามีความคงทนนะคะ อันที่ 6 ทำจากกระดาษ คุณสมบัติของกระดาษก็คือมีความเบา ดังนั้นเวลานักเรียนนำจรวดนะคะ ที่เราพับจากกระดาษมาล่อนที่กลางสนาม คุณครูเห็นว่าเด็กๆหลายๆคนมีความสนุกสนานมากเลยค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน ให้นักเรียนกากบาทหน้าข้อที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 ของเล่นข้อใดทำจากไม้กอไก่ลูกบอล ขอไข่ไม้โยก คอควายลูกโป่ง ข้อ 2 ของเล่นข้อใดอ่อนนุ่ม กอไก่ตุ๊กตา ขอไข่ตัวต่อ คอควายลูกบอล ข้อ 3 เด็กหญิงชอบเล่นของเล่นอะไรคะ กอไก่ว่าว ขอไข่ตุ๊กตา คอควายไม้โยก ข้อ 4 ของเล่นข้อใดไม่คงทน กอไก่หุ่นยนต์ ขอไข่ตัวต่อ คอควายว่าว ข้อ 5 นะคะ ให้นักเรียนสังเกตจากภาพนะคะ แล้วตอบคำถามว่าภาพที่นักเรียนเห็นนั้นทำจากวัสดุใดคะกอไก่กระดาษ ขอไข่โลหะ คอควายไม้ ข้อ 6 นำกระดาษมาทำของเล่นใดจึงจะเหมาะสมคะกอไก่ว่าว ขอไข่ไม้โยก คอควายลูกบอล ข้อ 7 นะคะ ให้นักเรียนสังเกตจากภาพค่ะ จากภาพนี้ทำจากวัสดุชนิดใดคะกอไก่ไม้ ขอไข่ยาง คอควายโลหะ ข้อ 8 นะคะ นักเรียนดูจากภาพ ภาพนี้เป็นภาพจิ๊กซอว์นะคะ ตัวต่อ ให้นักเรียนตอบเลยนะคะ ว่าจากภาพที่นักเรียนเห็นนั้นทำจากวัสดุข้อใดคะกอไก่ไม้ ขอไข่แก้ว คอควายกระดาษ ค่ะนักเรียนข้อ 9 นะคะ เรามาดูข้อ 9 กันนะคะ นักเรียนได้ประโยชน์อะไรจากของเล่นคะกอไก่ความสนุก ขอไข่เกิดจินตนาการ คอควายถูกทั้งกอและขอนะคะ ข้อ 10 เรานำกระดาษมาพับจรวดเพราะเหตุใดคะกอไก่น้ำหนักเบา ขอไข่มีความคงทน คอควายมีความยืดหยุ่น ข้อ 11 คุณสมบัติของกระดาษคือข้อใดคะกอไก่ฉีกขาดง่าย ขอไข่อ่อนนิ่ม คอควายแข็งแรงค่ะ ค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ นักเรียนตอบคำตอบตามเฉลยนี้ไหมคะ ถ้าใครตอบตามที่คุณครูเฉลยไว้นะคะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ระหว่างนี้ที่เราไม่ได้พบกันนักเรียนก็หมั่นอ่านหนังสือทบทวนวิชาต่างๆไปก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ